สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รายการแบบว่า Beauty Secret by Nama Yukie มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็มาที่ ชั้น 2 ค่ะ สยามพารากอนนะคะ เอเปกนะคะ Beauty Clinic ของอาจารย์หมอนันนะคะ ก็ป้อมเป็น คนไข้ขาประจำของที่นี่อยู่แล้ว ก็คือให้คุณหมอดูแล ในเรื่องของ การ กระชับผิวหน้าแล้วก็เก็บรักษาความอ่อนวัยมาก็ประมาณร่วม10 ปีแล้วค่ะที่นี่
ขออนุญาตค่ะ
ก็คือ แล้ววันนี้ก็คือตอนนี้ป้อมกำลังเตรียมผิวหน้านะคะสำหรับในการทำ
ขออนุญาตวางน้ำนะคะ
อันนี้เป็นน้องคนที่เขามาจะมาแปะยาชาให้นะคะ ตอนนี้ต้องแปะยาชาก่อน เพราะว่าวันนี้ที่จะทำเนี่ยก็คือจะเป็นการ ทำสองอย่างที่เขาเรียกกันว่าเป็นแวมไพร์ลิฟต์นะคะ ก็คือเป็นการยกกระชับเป็นการทำให้แบบว่า ฟื้นคืนสภาพผิวหน้า
ขออนุญาตคลีนหน้าค่ะ
ค่ะ โดยการใช้เลือดของตัวเองไปปั่นนะคะ เพื่อแยกเอาสเต็มเซลล์มาแล้วก็ฉีดกลับเข้าไป ซึ่ง ตรงนี้เป็นที่นิยมทำกันมากค่ะเนี่ย พวกดาราฮอลลีวูดทั้งหลาย เสร็จปุ๊บก็จะตบด้วยการร้อยไหมอีกประมาณ 20 เส้น เพื่อตีกรอบหน้านะคะ ให้แบบว่า ชัดขึ้นไม่ย้วยย้อยแบบว่า ก็ เดี๋ยวผ่านขั้นตอนนี้ไปเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการล้างหน้าแล้วก็แปะยาชาก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ